เพื่อนๆวันนี้จะพา ขับรถเข้าไปที่ศาลากลางสมุทรปราการนะครับ ตรงนั้นก็จะมีที่ว่าการอำเภออยู่ด้วย ก็คือจะให้ดูว่า ขับเข้าไปยังไง จาก ถนนสุขุมวิทขาเข้า ครับ เข้าไปตัวเมืองปากน้ำ แล้วก็ ถ้าจะจอดรถ ในบริเวณนั้นจะจอดตรงไหนไปดูกันเลยครับ ถนนสุขุมวิทนะครับขับมาเรื่อยๆแล้วก็ เลี้ยวซ้าย ครับที่จะเข้าถนน สายลวด ขับมา ระยะหนึ่งนะครับก็จะเห็น ทางเข้านะครับ จังหวัดสมุทรปราการตอนนี้เราก็ผ่านมาแล้ว ถนนเส้นนี้ก็จะมีแยกมียูเทิร์น พอสมควร ก็ใช้ความ เร็วให้เหมาะสม ครับก็ที่สังเกตได้ง่ายคือห้างสรรพสินค้าใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็ใกล้จะถึง วงเวียนปากน้ำแล้วครับ ตอนนี้ เราก็มาถึงที่วงเวียนแล้วนะครับก็ ขับตรงเข้ามา ก็จะมีสะพาน ข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตชุมชนละ ก็คือเข้า ใกล้ตลาด ข้างหน้าที่มองเห็นเขาเรียกว่า ตลาดหัวเกาะ ครับ เราก็ขับ ตรงมาเรื่อยๆมองไปจะเห็นหอชมเมืองนะครับอยู่ข้างหน้า เข้าเขตตรงนี้ปั๊บนี่ ความหนาแน่นของ รถก็จะมากขึ้นครับก็จะชะลอตัว พอเข้าจุดนี้นะครับก็จะผ่านโค้งนี้ไปก็จะเป็น ตลาดปากน้ำ อยู่ทางซ้ายมือ ก็จะเป็น จุดที่มีการค้าหนาแน่น ตรงไปเรื่อยๆก็จะ มีอีกจุดหนึ่งก็คือ ท่าเรือข้ามฟากครับอยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งพอถึงท่าเรือท่าเรือข้ามฟาก ทางเข้าตรงนี้ ก็จะออกไป ในส่วนที่ใกล้จะถึงศาลากลางสมุทรปราการ เราก็เริ่มมองเห็นแล้วนะครับสัญลักษณ์ที่ทุกคน เข้าใจได้ว่า หลังคาสีแบบนี้นะครับ คือศาลากลาง ครับตรงออกมาก็จะมองเห็น สกายวอล์กนะครับสีเขียวๆซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับ จะเปิดใช้ในอนาคตข้างหน้า มีบันไดเลื่อนด้วย แต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย ข้างหน้านี้ครับ เพื่อที่จะ เข้าไป ในบริเวณศาลากลาง ถ้าเพื่อนๆไม่เคยมานะครับบอกได้เลยว่า รถเยอะมากนะครับในวัน ทำงานปกติ คือถ้าเป็นวัน ที่ทำงานปกติเนี่ย ลานที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเต็มไปด้วย รถแบบนี้นะ เพื่อนๆขับเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูหนึ่งรอบ ให้ได้เห็นภาพ รวมนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายไป นะครับทางซ้ายก็คือศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราก็ต้อง ขับรถ เป็นทาง บังคับที่ต้องไปทางนู้น ตาม รถคันข้างหน้าไป แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายมือ เราก็สามารถขับรถนะครับ ตามทางนี่ครับบังคับนี่ไปเนี่ย เพื่อที่จะกลับ กลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง ทางขวาก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ ทางขวาเป็นท่าน้ำตอนนี้เราก็จะจะขับรถไปเพื่อที่จะวน กลับเข้ามาเพื่อหาที่จอด เนี่ยครับใกล้จะถึงทางออกแล้วก็คือ เราจะเลี้ยวซ้าย วน กลับมานะครับ ด้วยวันทำงานวันราชการปกติเนี่ยรถจะเยอะมากดังนั้น ถ้าจะมา ก็ต้อง อาจจะเจอ ที่จอดรถเต็ม ก็เป็นได้ อันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับ ถ้าไม่มีที่จอดก็จะวนออกมาแบบนี้แล้วก็ เลี้ยวกลับเข้าไปใหม่ ในทางเดิม นะครับเรากลับเข้ามาทางเดิมแล้วนะครับ ครั้งนี้ เราจะไม่ เลี้ยวซ้ายเราจะตรงเข้าไป ตามลูกศรที่พื้นเนี่ยตรง เข้าไปหาที่จอดข้างใน อันนี้คือ บริเวณที่เราสามารถที่จะ หาที่จอดได้ตรงไหนว่างเราจอดได้เลย จะเห็นว่ามี รถ จอดขวางแสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ย รถเยอะมาก ตอนนี้เท่าที่มองก็พอ เห็นที่จอดอยู่บ้าง พอจะมองพอจะมองเห็น ที่ว่างที่กว้างสักหน่อยนะ คือตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะจอด ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือการ แนะนำพามาให้ดูว่าถ้าเพื่อนๆมีธุระ นะครับที่ จะมา ศาลากลาง จังหวัดสมุทรปราการที่ว่าการอำเภอนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะมาจอดรถ ที่นี่เพื่อที่จะ นั่ง บี ที เอส ที่สถานีปากน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ไกล เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะ ก็นี่ก็เอามาแนะนำกัน ตอนนี้ก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ